สวัสดีครับ กระผมนายณัฐดนัย รื่นภิรมย์ ผู้เข้าร่วมรับการคัดเลือก1จังหวัด1เมนู เชิดชูอาหารท้องถิ่น เมนูอาหารท้องถิ่นของจังหวัดชัยนาท ชื่อเมนูอาหารปลาร้าทรงเครื่องโบราณ เป็นประเภทอาหารคาว ปลาร้าทรงเครื่องเป็นเมนูอาหารไทยดั้งเดิม พัฒนามาจากเมนูอาหารชาววัง ด้วยการใส่วัตถุดิบเนื้อปลาลงไปในเครื่องหลนเต้าเจี้ยว และเมนูนี้เผยแพร่ไปยังจังหวัดต่างๆ ก็มีการดัดแปลงเป็นสูตรปลาร้าทรงเครื่องต่างๆ ทั้งปลาร้าทรงเครื่องแบบใส่กะทิ และปลาร้าทรงเครื่องแบบไม่ใส่กะทิ ภูมิปัญญาในการประกอบอาหาร และการรับประทานอาหารของชาวจังหวัดชัยนาทมีภูมิปัญญาความรู้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมอาหาร การประกอบอาหาร และการเลือกวัตถุดิบ การทำความสะอาด สิ่งวัตถุดิบ และการจัดเตรียมของสดก่อนปรุง และเอกลักษณ์การปรุงอาหารใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น เช่นน้ำตาลโตนด และปลาร้า ขั้นตอนแรกนำปลาร้ามาต้มสุก สูตรเคล็ดลับพิเศษ ใส่กะปิ และน้ำปลาเกลือนิดหน่อย เพื่อให้ได้ความหอมของปลาร้าและกลมกล่อม ขั้นตอนต่อไป ซอยพริกขี้หนู พริกขี้หนูนี้เราจะใช้พริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูกะเหรี่ยงและพริกขี้หนูธรรมดา แล้วใช้พริกหยวก3สี พริกหยวกอ่อน พริกหยวกสีเขียวแก่ และพริกหยวกสีแดง วัตถุดิบปลาร้าทรงเครื่องมีดังนี้ ปลาดุกหั่นแว่น ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก ข่าซอยบาง พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวน พริกกะเหรี่ยง แล้วพริกหยวก มะเขือเจ้าพระยานำมาหั่นสี่ แล้วแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ดำ ถั่วฝักยาวหั่นเป็นท่อน กระชายซอย น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลา หัวกะทิ หางกะทิ น้ำตาลโตนด น้ำมะขามเปียก ขั้นตอนแรก นำหางกะทิขึ้นตั้งไฟ พอร้อน ใส่หัวกะทิเพิ่มลงไป ต้มให้สุก พอน้ำกะทิเดือด ใส่ปลาดุกที่หั่นแว่น ตามด้วยมะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว หน่อไม้ แล้วปรุงรส รสชาติ ปลาร้าทรงเครื่อง จะหอมปลาร้า เปรี้ยวด้วยมะขามเปียก เค็มนิดหน่อยจากน้ำปลา ตัดหวานด้วยน้ำตาลโตนด แล้วใส่ถั่วฝักยาว ตะไคร้ซอย ข่าซอยบาง ใบมะกรูดฉีกแล้วพริกขี้หนู แล้วพริกหยวก ทิ้งไว้สักพัก พอเดือดชิมรสตามชอบ เป็นอันเสร็จ กระผมนายณัฐดนัย รื่นภิรมย์ ขอขอบคุณครับ